วัสดีครับผมจะมาเล่น matching prediction นะครับเออโอเคอย่างนี้นะครับเออโอเคเออเราก็เราเราเราเอาอย่างนี้นะเป็นไพ่ธรรมดาเราก็จะมาหาไพ่เอาเอาอันนี้เป็น prediction นะครับเป็น prediction ไว้นะครับโอเคอ่านะครับตัวนี้นะ prediction นะเอออ่าเราลงจะลงไปความจะเขาจะเขาจะจะลงตรงไหนก็ได้นะครับจะลงตรงไหนก็ได้ลงตรงไหนก็ได้จะจะลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลงข้างล่างก็ได้นะครับเออเออเออโอเคเอาแค่นี้พอเอออ่ะ จากนั้นเสร็จเรามาทำเป็นสองกองนี่อืม สองกองอย่างนี้นะเออ อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ คือตัว เป็นตัวตัวตัวเลขนะครับแล้วตัวนี้คือตัวดอกนะครับดอกเช่น อดอกจิกข้าวหลามตัดโพดำโพแดงเออนะครับแล้วตัวนี้คือตัวเลขนะครับอ่าดูนะครับตัวนี้คืออะไร A ตัวนี้ก็ต้องเป็น A นะครับ A อันนี้เป็นข้าวหลาม A ข้าวหลามตัดใช่ไหมอันนี้เป็น A นะครับตัวนี้เป็นข้าวหลามตัดนะครับมันข้าวหลามตัดน่านอ่าเป็นข้าวหลามตัดนะครับเราไม่ต้องไปดูตัวนี้นะเออเพราะว่าดูข้าวหลามตัดเท่านั้นเองเห็นไหมเออมันเป็น อ่า matching เลยนะครับ <laughs> โอเคเออแล้วก็ทำได้ยังไงใช่ไหมก็ทำได้ยังไงก็อย่างนี้นะครับเออ เป็นไพ่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับกรีดขึ้นมาเลยเออ prediction matching นะครับเอานะครับตอนนี้เราก็มากรีดไพ่อย่างนี้นะครับเรากรีดไพ่อย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้เราจำสองตัวนี้นะครับตัวสองตัวนี้ก็คือ ตัวตัวตัวข้างล่างนี้นะครับหลังเนี่ยตัวหลังเนี่ยเนี่ยนะครับนะครับมันเป็นสองกับแปดนะครับ สองโพดำนะครับ สอง เลขนะครับสองแล้วก็โพดำนะครับโพดำตัวแปดนี่เราไม่ได้คิดแปดนะครับเราคิดตัวดอกดอกมันคือแปดคือโพดำนะครับเพราะฉะนั้นเราเราก็จำเป็นต้องไปหาสองโพดำนะครับเราก็มาเริ่มอย่างนี้นะครับเราก็มาหาดูสองโพดำอยู่ตรงไหนสองโพดำเราจะเอาเป็นตัวเอ่อ อ่าเนี่ยเราเจอสองโพดำแล้วนะครับเออเอาสองโพดำสองโพดำนี่เป็นตัว prediction นะครับเออจากนั้นเสร็จตอนนี้มันก็ สองโพดำอยู่ตรงนี้นะครับเออตอนนั้นเราก็ลงบอกโอ้ยจะลงตรงไหนก็ได้นะลงที่เอาจะลงกี่ใบก็ได้เออลงลงอ๋อก็พอตัวพอแค่นี้นะครับเออจะจะลงกี่ใบก็ได้นะครับไม่ต้องสนใจมันนะครับอ้าวตอนนี้เราก็มาวางไปสองกองสองกองอย่างนี้นะครับมาลงไปสองกองสองกองอย่างนี้นะครับสองกองสองกองเออ ครับเนี่ยครับ อ่ะอันนี้ตอนตอนนี้คือตัว prediction นะครับ prediction ไว้เราสองนะครับอ่า สองโพดำนะครับเออ เราอันนี้อันนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่คือคือตัวเลขนะครับ เมื่อกี้เราเราวางเราเราวางไว้อย่างนี้เราอย่างนี้ใช่ไหม ตัวตัวนี้คือสอง นะ สอง โพดำนะ เห็นไหมเออเห็นไหมมันสองใช่ไหมมันเป็นเลขสองแล้วก็โพดำตัวนี้ เราไม่ต้องไปคิดแปดนะครับ โอเค เข้าใจนะ <laughs> เออ นี่นี่นี่คือวิธีทำนะครับ วิธีทำเข้าใจแล้วนะ